ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ นะคิด มากับลูกมื้อนี้
เบิ่งมื้อนี้สิมานบ่เนาะค่ะพาเขาโคเขาปลา
มาเห็นแล้วจุ่มหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศ
ดอกแรกแห่งมานค่ะพี่น้อง
เนาะ
อุ้ยจุ่มบักใหญ่เลย
ต่อยเลยพี่น้อง
ปาด ดอกแรกแห้งมานเฮ็ดไข่ค่ะพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศจากเห็ดขมนะพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยว มันคือบ่จับ
เอา
เอาเก็บเลยค่ะ อุ้ย
งามแห้งปื้อ
ปืดขา
ดอกแรกพี่น้อง
มัน
หมาน มาลุ้นให้กันว่าสิหมานบ่ เปลี่ยนบรรยากาศจากเห็ดขม มาเป็นเห็ดโพน
มาหาเห็ดรวมด้วยค่ะ
เห็ดรวม
กะสวัสดี แฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะค่ะ FC ใหม่ FC เก่านะคะที่อยู่ในไทยและกะ ในต่างประเทศเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์น้ำเนยด้วยค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะ ไปค่ะ ลุ้นๆน้ำกันว่ามื้อนี้เฮาสิมาหลายส่ำใดเนาะค่ะ แต่จุ่มแรกนี่โอ้ก็สุดยอดละพี่น้อง อันค่ะพี่น้อง ดอกนึงงามๆเลยนะ เอาเขามาเก็บ นั่งลงเก็บออกดึงมาก่อน
ดึงเห็นมา
นั่นละ
มากับลูก
ปลาขาวออกน้อยๆ อุ้ยมืออื่นสิได้บ่นี่นี่อุ้ยงามๆเลย นี่ เอาไว้ ผมค่ะพี่น้องงามๆอยู่ใต้ต้นกระถินนรงค์เอาจับปาดขา ไหน นี่พี่น้อง สวยๆ มาขอเฮ็ดขมนี่แหละค่ะ ย่างใต้ต้นกระถินนรงค์ด้วยพี่น้อง
ถอนได้เอาอันนั้นแล้วมื้อนี้
<laughs>
พุ่นดอกนึง
รวมได้อันใดเอาทุกอย่างเห็ดทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ
แกงเห็ดรวม
หารวมๆค่ะ เห็นพออันใดก็เอาอันนั้นล่ะ โอ้ดอกงามอยู่เด่น
ลูกวิทย์มื้อนี้สิหมานบ่มื้อนี้
อันนี้เน็ตพอดอกหนึงค่ะพี่น้อง
เห็ดขมบ้านนี้ก็สิบ่คือเห็ดขมบ้านเฮาเนาะพี่น้องดอกบ่งามคือบ้านเฮาดอกก็สิประมาณนี้แหละดอก
ดอกบ่ใหญ่เด้ โอ้ บังใบไม้ ค่ะพี่น้องมันเป็นหมู่ว่ะซองดี
มันใบใหม่มันหนา
ๆใบมันหนาสีเดียวกัน
มันบ่ได้ดอกใหญ่คือบ้านเฮา บ้านเฮานี่
โอ้ดอกนึง
เฮ้ย
ใช่
โอ้โห
ก็นี่สีม่วงอยู่เด้ ออกมั้ย จับภาพบ่ สะท้อนแสงหน่อยนึง ค่ะพี่น้อง
ดอกเห็ดขมเหมือน
มันแข็งดีเด้ล่ะนั่น
แข็งอยู่
กำลังงามๆ ดอกนึงค่ะดอกบ่งามดอกพี่น้อง
พี่มันผุหมดนี่
มันเปื่อยหมดก็มีนะ
นี่
เอ้ย
ใบใหม่มันหนาผุดเอาวิท
แดงค่ะ
เห็ดแดง
ทั้งผุนมีอีกเทิงเห็ดแดงเทิงเห็ดผึ่งเลย ดอกนึงพี่น้องงามๆเลยค่ะ
ดอกนึง
เห็ดแดง ดอกนึง ข้างหลังมีอีก 2-3ดอก
จักเขาเอิ้นว่าเพิ่งหยังเด้อ
ผึ่งขมตีนี่ ผึ่งขมดง
บ่
แดงค่ะพี่น้อง
เห็ดแดง
สวยๆเห็ดกอแดงเลยนี่ กำลังขึ้น
กำลังงามเลย
พี่อีกดอกนึง
นี่ดอกนึง
มาทางพี่ อันนี้สวยเลยนี่ กำลังขึ้นใหม่ๆ เดี๋ยว
งามๆอีกแล้ว
เอาใบออกก่อน ได้ไหมเอาออกให้เนี่ย
อยู่นับกันเด้อพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้
อ้าวเริ่มสิพอแน่ละอุ้ย
เอา
เอาเก็บเลย
ขา
ขาใหญ่ขางามนี่
งาม งามเนาะ
คู่หนึ่งเห็ดผึ่ง พี่ดอกนึง
หาเด้อวิทย์หาเด้อ
แนมหาลูก
ออกเป็นหมู่เด้อ
ออกเป็นหมูเด่น
นี่พี่น้อง
ตึงตึงเอาว่ากระเต็นนี่ยังกันบอกกะลูก
โอ้ยนี่
ไห
เห็ดกอใหญ่เห็ดกอใหญ่
ปาด
สาม
ปาดพี่น้องพี่น้องพี่น้องมานี่
มัน สามดอกสามดอกใหญ่ๆพี่น้อง้
เฮ ย ตัวนี้มันบ่ได้
อุ้ยอุ้ยอย่ามาบ่ทัน
โอ้ยแต่เสียดาย
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวเอาตัวนี้ มึง จับความงามเนี่ย
อุ้ยงาม
ปาด
มีหมูบ่เนาะมีหมูบ่เนาะ
ปาดติโทติโทติโท
อุ้ยผุดดอกหนึ่งเห็ดโผล
นะ
ผุด
จริง
จริงเห็ดโผลขาวก็มีพี่น้อง
นี่
ไปนี่เว้ย มา
ไปข้างหลัง
เฮ้ย
เคลียร์ออกหน่อยเด้อ โอ้ยสวยงามมากนี่ นี่พี่น้อง
ดื้อ
งามเลยค่ะจึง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 เอาอยู่ด้วย
ลูกวิทย์วะจึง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  นี่
เพื่อนวีดว่าจึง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 โอ้แดงอีกแล้วพี่น้อง
คือห่างกันเถอะเนาะ
ออกห่างเนาะ น่าจะออกที่ทีเนี่ย
หมูใหญ่
ผมไปละนิดละน้อยพี่น้องเฮ็ดข้าวแป้ง
ยังได้พอได้กินอยู่แวงกันยังเหลือกินอยู่พี่น้อง
แดงยังแข็งดีอยู่
มันแวง
เราโงกขี้เถ้า
ของเสียบของหวานเลยนี่
เพิ่งเจอ บ่ได้เห็นง่ายๆเลยในป่านี่
เมียน ของเสียบของหวาน นั่นนี่ได้บ่ โอ้ได้อยู่
ลอง เห็ดขาวค่ะพี่น้อง
มันจะเป็นไหน
เห็ดขาวดินหรือว่าเห็ดขาวแป้งด้วยค่ะนี่ เอาออกเบิ่งตัวนี้จุ่มนี่เถอะ กำลังงามๆเนี่ยนะ อ้าว เก็บเลย สะสมไปทีละเล็กละน้อย ค่ะพี่น้อง เอาเก็บ แซนด์วิชเก็บ
เดี๋ยว
จอดเข้าไปเลย
เอาไปใหม่ออกก่อน
โอ้ยบ่ต้องเอาออกดอก ดึงขึ้น ก็สิดึงยากเนาะ
ดึงบ่ได้
แน่ ไปจะได้จังมันดึงบ่ได้โอ้ยนั่นละซ้ำนั่นละ เออ พี่น้องเห็ดกอค่ะงามๆเลย นี่ สี่ดอก
สี่ดอก
เอาตัวนี้ก่อน อันนี้เขาสิเอิ้นเห็ดกอขาวเนาะค่ะมันสิออกแดงปานใด นี่ ตรงนั้นงามบ่
ฝนตกมาใส่เปียกนี่พี่น้อง
เห็ดเผิงแดงค่ะ งามๆเลยนี่ ดอกวังนึงมันเละบาวสุวิทย์บ่ได้เก็บเอา มา
มีหมูบ่
เพราะมันออกเป็นหมู่ตัวจังไดตัวนี้มันออกดอกเดียว มึงหอกกสิไปทางเขาคือกันเลยนี่
เกือบไปทางเขาแล้วพี่น้อง
โอ้ สองดอกค่ะพี่น้องเห็ดเผิงโอ้ย ดอกเขาคือขี้หลายแท้เนาะ นึงค่ะพี่น้อง เห็นเป็นหมู่อยู่แต่ว่าตัวใดตัวเสียเนาะค่ะ
มึงได้บ่นี่ โอ้บ่ได้อีก
ตัวนี้งามแห้งพี่น้อง
นี่
พอเป็นหมู่เลยค่ะบางนี่
นี่อู้บ่ได้ทายมันสิดอกเลย
นี่ งามๆเลย ว่าสุวิทย์เก็บมามัน
ดอกน้อย
เก็บคนละข้างพี่น้องงามๆเลยค่ะ เป็นหมู่เลยพูน พูน
เก็บอยู่ทางนี้เด้อบอกกันนะ
บ่าวสุวิทย์เก็บอยู่ทางหุ่นค่ะ มาเอามาเก็บตัวของเรา เอาวิทย์เอา
ดอกข้างหลังแม่ที่นี่เลย
เสียบบ่เฮ็ดตุ่ม
แซ่บแซ่บ
เสียมพอหายเด้
โอ้ยปักอยู่
ดอกนึง
อีพ่อมาเอาออกเขาเลย
โอ้งาม พี่น้องงามๆเลยค่ะนี่ เก็บเป็นหมู่เลยพี่น้องเก็บกับเก็บอยู่ทางนั้นค่ะพี่น้องเก็บซอยกันค่ะ มันออกไปอันนี้เก็บเลยดึงออกเลยลูกบ่ต้องแป้วใบใหม่ออกดอก โอ้ยเก็บอยู่เห็ด ถ้าเขาแลนเก็บเห็ดปวกนี่บ่ทันเขาเลยนี่ค่ะเก็บสาปาน โอ้ย ดอกนึงค่ะพี่น้อง
นี่มาหานี่มาเก็บดอกนี่นะเว้ย
เก็บเลยเก็บมาเลย ดอกงามบ่มาเบิ่งเบิ่ง เก็บเลย แง่งอยู่อุ้ย ไหน ดีใจแห้งดีใจมากนี่ บ่คิดว่าสิเจอค่ะ
มา
เฮามาเลาะเฮามาเลาะ อ้าวสวย
โอ้เยอะนะจ๊ะ
ๆว้าว พุ่นดอกหนึ่ง
อุ้ยพี่
พุ่น ไห
ข้างหลัง
อู้
สอง ข้างหลังสอง
อุ้ยหมูใหญ่หมูใหญ่
ข้างหลังสองพี่น้องเจ๊จู้
มาบ่าวสิวิตบ่าวสุวิทมาจิ้มทั้งพี่ลูก
ดี
มาจิ้มทั้งพี่ลูกค่ะเด้อ
โอ้ย
อุ้ยตื่นเต้นแฮงเดี๋ยว ขอภาพนิ่งหน่อยนะ เห็ดระโงกรอบแรกของปีค่ะพี่น้องเอาเลย
มา เอาเลยเอากระตามาลูกกระตา
หมาน
วิทย์เอากระตามาลูก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
โอ้ย ได้เก็บเห็ดระโงกขาวแล้วพี่น้อง
ไป
นี่ เอานี่จุ่มหน่อยนึง โอ้ โอ้งามงามงามนี่พี่น้องงามงามเลยค่ะ
เออ
โอ้ย สวย
สั่นอีกแล้ว
สวยสัน ข้างหน้าก็มีค่ะคุณ
สองอัน
พี่น้องจูมหนึ่ง
จูหนึ่ง
สองจูมว้าว
ยัง นี่
เดี๋ยว
เอา
แวบเอาเลยบางสุวิท มัน
มักจะเก็บเลยเห็ดละโงกนี่แหละพี่น้องงามงาม
เฮ้ยดีใจแฮง
อุ้ย
นี่ รอบแรกรอบแรกรอบแรกแล้วได้เก็บเห็ดระโงกแล้ว ครั้งแรกปี65 พี่น้องมาแล้วให้มาซองกับตาเขาเนี่ย
ไปไปเมืองกะตาแล้ว อุ้ยไข่งามๆเลย
นี่อุ้ยถือว่ามาแล้วได้พี่น้องซ้ำนี่นี่มาสุดๆไปค่ะไปต่อค่ะเอาสวิตเก็บเห็ดแดงหน่อยๆแน่ๆค่ะพี่น้อง
ไป
เล็กๆน้อยๆสะสมปนปะปนกันไป เอา แป้งค่ะพี่น้องดอกนี่ ขอยเห็นเห็ดผึ่งอยู่ข้างหลัง
แตก ไป
ไปมาเก็บน้ำกันน้องเห็ดผึ่งค่ะ ไหนโอ้ยเห็ดผึ่งกระเพ
มีหมูด้วย
หมูอยู่ใส่เนาะ
หมูอยู่ใส่เนาะ
ไข่เขียวค่ะพี่น้องดอกน้อยหน่อย
ไข่เขียวน้อย
มาเห็ดขาวนี่นี่นี่เย็บ
เว้ยเห็นอยู่ วิ
แวะ
<laughs> เอาอยู่บ่
เบิดบิงเอาแล้วเนาะอู้
โอ้ย
นี่เคี่ยวออกดีๆ
แม่แม่แม่จะเหยียบ
เหี่ยวยัง
นั่นได้จูม
โอ้ยนี่จุ่มหนึ่งอยู่ในหลอดข่อยนี่
ลูกสุวีดว่าเหยียบเหยียบเหยียบวะ
โอ้ย
มันหน่อยเนาะ
เหาะหน่อยเนาะเดี๋ยวบ่ค่อยเห็น
ไปเอาเห็ดไข่เขียวบัดนี้ ไป
เห็ดไข่เขียวนะ
พูด
เห็ดไข่ค่ะ
เห็ดไข่เขียว
ไข่เขียว สี่ดอกนึง โอ้ย
โอ้ย แต่อยู่แข็งอยู่
ได้อยู่แม่นบ่ พอได้ปนอยู่
ก็ได้ปนอยู่ นะ
มันค่ะพี่น้อง ไปพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิย่างขึ้นไปพักยกจักข้าวค่ะแล้วค่อยลงมาสู่ไม้เนาะค่ะ พักก่อนพักก่อน
หากินเขา
ให้เบิ่งกระตาเฮาเนี่ย มาแล้วเครื่องกระตาล่ะพี่น้อง
แม่น
สำนีกับมันสุดๆล่ะค่ะ เฮ็ดรอบใหม่เนาะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นบ่แม่นหนามันอีหลีเนาะค่ะผมแค่เดือนมีนาหนึ่ง แต่สำนีก็ถือว่ามันแห้งล่ะค่ะ
เนาะ
เห็ดไข่
ดอกใหญ่ๆเลยงามๆ
ดอกงามๆ นี่
โอ้ยขาเฮ้ย โอ้งามครับพี่น้องดอกนี่
อีหยังบ่สุวีทพออีหยัง
กาแฟ คิดถึงกาแฟ
นะ
นี่
วาด
โอ้ดอกนี่
ดอกโอ้ยสุยหอเลย โอ้ยหมาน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 พี่น้องนี่มันเริ่มออกแล้ว
เก็บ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 เริ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
หาหมูหาหมูเด้อบัดนี้
นี่ มันเริ่มออกแล้ว
ดอกนั่นผัดบ่มีหมูเนาะ
เอา โอ้ยงาม
อุ้ย งามคักงาม
นี่ ในที่สุด เฮ้ย เอาดอกงามๆค่ะเก็บมา พุ่มแต่ไปหยิบใบใหม่อยู่จักสิหยิบออกเฮ็ดอีหยัง แง่งอยู่นั่นละ ว่างนั่นละ
เก็บน้ำก็เก็บเอ้า
เก็บแบบสโลว์แห้งสโลว์สุดๆนึงพี่น้องงามๆค่ะเอาเก็บ
นี่ดอกไง
อย่างเฮ็ดแตกเนาะเก็บสะเก็บอันนี้แห้ง
บ่ต้องใส่สโลว์
มาถือมาน้องเฮ็ดเพิ่งคมงามๆค่ะนี่เก็บมา สอง นั่นละ เก็บใจเย็นแห้งเนาะอีพอเอ้ย พี่น้องนี่เฮ็ดขมค่ะ
อุ้ย
ผัดเฮ็ดเพิงเขาผัดเก็บหมด
แม่
เลยบ่ได้พี่น้องเบิ่งจ้ะเบาชีวิตได้หยัง
งามอยู่เลย
งามแล้วเนาะวังนึงแห้งงามเห็นบ่เหลี่ยๆสองอัน
นี่ เก่งรวมกันเลยเนาะ
เอ้ยแสบคักเลยนี่
แซ่บ
เพิ่งขมอีกดอกนึงค่ะ ปุ่นดอกนึงสองดอก
เฮ้ย
ข้างหน้าพุ่น ปุ่นยางไปเก็บมันบ่ใหญ่ดอกนะสองดอกนะ <laughs> มันขาดวิตามิน
เฮ็ดหน้าแล้งมาถือฝนก็จังซี่แหละ บ่ใหญ่ดอก
เก็บ
อ่ะ
ข้าแต่เสียมโอ้ยเนาะ
คนหนึ่งอันนี้อยู่มันจุดเขาเนี่ย
โอ้ย เก็บ ดึงขึ้นเลย เออ เนี่ยมันเน่านะ
บอกมันหัก มันหัก
มันเล็กอะบ่ต้องเอาผุนเอาตัวผุน
ไอ้คือ
นั่นตัวนานั่นย่างไปนั่นในใบไม้ปกอยู่นั่นสองอัน เอากันเห็น
เดี๋ยวไม่ไหม
ในตีนนั่นก็มีเลยนั่น ตีนข้างนี้
ตรงนี้ก็เฮ็ดละโงกออกเลย
เก็บขึ้นมาหมองนั้นแล้วเฮาได้นั่นมันบ่ทันออก
ไปเมืองเลย
เก็บเร็วๆเก็บเร็วๆลูกเก็บเร็วๆ เก็บเอาเก็บเอาเลย ผีดูดมาผีดอกหนึ่งผีทั้งหนาผี สองดอกคุณน่ะนะ
โอ้ย รูปหนังเอากระตามา
เก็บเองเถอะ สาโผด
โอ้ คนหนึ่งโตไปยังไง
เออตัวใหญ่กับตัวใหญ่น่ะล่ะ โอ้ยเฮ็ดหนาเลี้ยงขาดความอุดมสมบูรณ์พี่น้องดอกบ่งามค่ะพี่น้องงามๆเลยค่ะ เกี่ยวหน่อยค่ะพี่น้องก็เฮ็ดเผิงเอาจับออกมา
เฮ็ดเพิ่งเขา
เฮ็ดเผิงเขา เอาเต้นอีกแล้ว เฮ็ดละโงกนะอุ้ยบ่าวสุวิทเต้นละเร็วๆลูกอย่าลีลาอุ้ยเฝ้าเก็บนี่
ไข่มัน
ไปไป
อู้ ไปไปไป
เต็ดแล้วนี่
ไอ้อีหยังเต้นอีหยังกัน
ไข่เป็ดไข่เป็ดพี่น้องไข่เป้็ดอุ
อุ ยไข่เป็ด้
ย
ไข่เป็ดอุ้ยใหญ่สำไข่เป็ดอยู่เหือนเลย
อุ้ย
ว้าว
อุ้ยไข่เป็ดพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวภาพเขาบ่จับเอาจับแล้วอู้สุดยอด
อุ้ย
เก็บเลย
อุ้ย
ไข่เห็ดละโงกพี่น้องงามๆเลย
อุ้ย
เปิดนี่มันกำลังเริ่มออก
มีไข่เดียวเนาะบัดนี้
มองหันพอสี่มองนี้พอเดียว
มันคน มีบ่เนาะเดี๋ยวราคามันไหลเนาะ
เปิด
ยังไง
สุดยอด พี่น้อง
กินข้าวแล้วลงแข้งลงขา
ค่ะ เกือบเหยียบเกือบบ่เห็น
เหยียบแล้ว
ใครเหยียบบ่ได้เหยียบ
จาก
ต้องค่ะพี่น้อง
เห็นตอง
เอาสวยๆ
เอา
นี่เก็บเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยนี่อุ้ย
เห็ดขาดปลาสุวิท
ขาด
งามเลยพี่น้องไผ
ปูน ปูน ปูนสองปูน
อยู่ข้างใต้ฝุ่นหูย
มา
งูมันอยู่ข้างใต้น้ำดอกหนึ่ง
มาแล้ว เห็นแล้วจ้า
เห็นแล้วครับ ปูนปูน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นเห็นบ่
นี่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 ข้างหลังข้างหลัง
เห็นบ่เห็นบ่ เดี๋ยว
นี่
โอ้ย เห็ดถึงตองแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
มาแล้วหวานเห็ดพึ่งตองแล้วช่วงนี้
เห็ดพึ่งตองหมูหนึ่ง
หมู่หนึ่งพี่น้องมา
เอาดูเขาไปเบา ดอกหนึงเอ้า
เนี่ย
อุ้ยสองดอกพี่น้อง
พี่ สามมาเลย
ต้องกุน สามดอกคือต้นนั้นดอกแฝดนั่นอยู่ข้างๆนั่นอันหนึง ตีนเหยียบ
เฮ้เขาเห็นอยู่โอ้ย
บอกว่าต้องเห็นเนาะ ข้างใต้อีกนั่นเอ้า
บอกหลายดอก
เก็บ
เก็บอย่างเดียว
<laughs> พูนทั้งเทิงอีกพูน
เฮ้ย
ข้างหลังพูน ก็ค่อนข้างที่สีแนมยากแน่พี่น้อง
มึงใบกับใบใหม่ที่พี่น้อง เห็นบ่
พี่น้องดอกตูมมัน
เนี่ยยากได้เห็น
แนมยากยากเลยนี่ น้องดอกนึงงาม ไหนอุ้ย ให้ส้มท้องงามเนี่ย เอาเลย พี่น้องอันนี้ขมเฮือว่าตอง
ต่อ มา
โอ้เห็ดขาว ไปเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอากระตาหน่อยลงมาเด้อพี่น้องนี่เพราะว่ากระตาใหญ่อย่ามันมุนค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปเทียนใส่กัน
เมียน เปลี่ยนตา
โอ้ยทับอันนี้กู
อุ้ยลมจอย
เห็ดกูโหลมโอ้ย จะอีหยังดอกวิด
นี่ปอเอาน้ำมาขวางเขาเพื่อ
เอาไม่ขออีพอเนาะ
นี่ดอกนึง
บอกว่าอย่ายางไก่
ข้างหลังอีกดอกนึง
อีก็อีพอเขาอย่างกันพอ
เนี่ย
เอา
นี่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 
อุ้ยนี่
ไหน
นั่นดิ
อู้นี่ดิ
โอ้ย
เขาเห็นดอกนี่ว่าบางหนึ่งวะ
โอ้ย
นี่ขอไปซูมใส่ดอกนะ
โอ้ย
ไผวิด
เฮ้ย
นี่อยู่หมองใด
โอ้ยดอกใหญ่เนาะ
อุ้ยอาวิดเห็นเห็ด เก็บเลยไม่ต้องไปเคลียร์ออก
เก็บ
อุ้ย
หักเอา
<laughs> ดอกเห็ดอาวิดน้องมัน
คือบ่มีหมูเนาะนี่
อีกแล้วมีหมูบ่นอนนี่เนาะ
ระโงกเหลืองก็สิดอกประมาณนี้แหละพี่น้อง
อุ้ย แนว นี่
โงกเหลืองน้อย
เห็ดระโงกเหลืองหน่อย
โงกเหลืองน้อยคอยนาง
เขากำลังโผล่
นี่
กำลังเริ่มออกค่ะนี่ แดงค่ะ
เห็ดแดงครับ
กำลังขึ้นเลยนี่
เก็บเห็ดแดงแบบนี้พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ
มองนี้เป็นปลาเห็ดแดงเลยค่ะ
เมียน
พี่นี่ปุ๊ปุ๊นี่ อุ้ยเบิ้ง
โอ้
ปาด งาม
โอ้
นี่ปุ๊นี่อีกอู้ตัวนี้งาม นี่พี่น้อง นี่ กำลังขึ้นเลย
โอ้
หนึ่ง
เถียงกันเหยียบเพชรเลย
งามๆเลยพี่น้อง นี่ นึงค่ะพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเก็บเห็ดผึ่ง
เห็ดแดงเด้อบ้าน
บ้านนี้เก็บเห็ดแดง
ค่ะพี่น้อง ไผวิทย์
เอานี่วิทย์ดอกนึง
ดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกนึง บางดอกกาสิบ่ได้ทายเด้อค่ะ ดอกนึงงามๆพี่น้อง ตัวนี้ผู้ใดผู้นี้ไม่ยากเตะแตก เหลือดอกนึง ว่างาใหม่มันทับบุ คู่นึงงามๆค่ะพี่น้อง พี่น้อง ดอกเดียวขอรอ เห็ดไข่พี่น้อง
เห็ดไข่ที่
อันนี้กินเมื่อละ
เหลือจากอันนี้ ไอ้ยังล่ะ
เหลือจากทาก
โมเมนต์หอยทาก หมูกือ
โอ้กิงกือ มันค่ะพี่น้องเห็ดขม ดอกนึงค่ะ ตั้งจุ่มพี่น้อง นี่งามๆขมค่ะพี่น้องพี่ โอ้ยดอกงามๆค่ะ นี่ ดอกนึงค่ะพี่น้องงามๆเลยนี่ สวยๆค่ะพี่น้องมาบ่าวสุวิทย์มาเก็บเนี่ย
อุ้ย
แน่อุ้ยเห็นหัวหอรูดเบิ่ง้ขาบอกอย่างไงอู
ขาขาดอุ ย ได้คือ้เก่าได้คือเก่า
ย
นี่ ได้คือเก่า
โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง
จากเห็ดแดงมาหาเห็ดขมบัดนี้พี่น้อง
วันนี้เก็บเห็ดรว มมิตรเลย
สู่เห็ดอร่อย มีดบ่ได้เอาลงมา
กำลังงามๆเลย ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยเนาะค่ะนี่มันๆเลยพี่น้อง
นี่
ให้เบิ่ง
นี่ลูกชายมาหมัน
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ทุกการติดตามจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกนิกากับบ่าวสุวีน้ำแหน่ด้วยค่ะทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะขอบคุณ สำหรับการติดตามเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมานๆให้เบิ้ง
ครับไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดมีแต่
นี่
งามๆเลยมื้อนี้
สวยๆเลยว่าแต่สิบ่หมาน ส่องความงามพี่น้องโอ้เห็ดออก ใหม่ออกรอบแรกค่ะ หมาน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 โอ้ว่ารอบนั้นมารอบแรกเลยเนาะ เห็ดระโงกว่าท่านออกรอบนี้เห็ดระโงกกำลังเริ่มออกค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ มาตอนสายๆเนาะค่ะ ไปละค่ะ